สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนันทพัฒน์วงคม จากสาขาภาษาและวัฒนธรรมภาษาญี่ปุ่น มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนมาสร้างเกมจากวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านกันค่ะ ซึ่งวัตถุดิบหลักของเรานะคะก็คือเจ้านี่ค่ะ ฝาขวดน้ำนั่นเองค่ะ ทุกคนสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะทำเกมยังไงกัน ถ้างั้น เราไปดูวัตถุดิบการทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือฝาขวดน้ำนั่นเองครับ ทุกคนนะครับสามารถเก็บฝาขวดน้ำจากน้ำดื่มที่ทุกคนดื่มกันได้เลยนะครับ วัสดุเหลือใช้อย่างที่สองก็คือสมุดสเก็ตภาพนั่นเองครับ ทุกคนอย่าคิดว่าผมไปซื้อมานะครับ มันเป็นของเหลือใช้จริงๆครับ ของเหลือใช้ของผมจากตอนม.ต้นนั่นเองครับ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนต้องมีกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือสเปรย์สีขาวครับ ซึ่งหากใครไม่มีนะครับ สามารถใช้สีน้ำสีขาวแทนได้เลยนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมต่อไปนะครับก็คือ ไม้บรรทัด คัตเตอร์ หมึกสีดำและสีแดงนะครับ ปากกาดำ ดินสอ แล้วก็ยางลบนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นตอนการทำอันดับแรกเลยก็คือ เราจะเอาฝาขวดที่เราได้นะครับ มาวางบนหนังสือพิมพ์ แล้วก็ฉีดสเปรย์เข้าไปเลยครับ ว้า มันปลิวนะครับ ต้องระวังด้วย ต้องค่อยๆฉีดนะครับ เราจะขอข้ามไปตอนที่ฉีดสเปรย์เสร็จแล้วนะครับ แทนแทนอันนี้ก็คือเราฉีดสเปรย์สีขาวติดแล้วนะครับ แล้วมันก็ไม่ปลิวด้วย
ค่ะ หลังจากที่เรานะคะไปฉีดสเปรย์ฝาขวดกันมาแล้วเนี่ย ในระหว่างที่เรารอให้ฝาขวดแห้ง เราก็จะมาทำกระดานเกมกันค่ะ สงสัยไหมคะว่า อันนี้ซื้อมาหรือของเหลือใช้ ของเหลือใช้ค่ะ สามารถดูได้ เป็นของจากตอนมัธยม นี่นะคะเราจะคัดแผ่นที่ ลายเส้น มีนิดเดียว เราจะเอามาลบ เราจะเอามาลบแล้วก็ทำเป็นแผ่นกระดานกันนะคะ
ต่อไปนะครับเราก็จะมาเริ่มลบกันเลย ชึบชึบชึบ เราจะเลือกลบแค่หน้าที่มีลายเส้นบางๆ แล้วก็มีลายเส้นที่นิดเดียวนะครับ หลังจากที่เราลบกระดาษแผ่นนั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มร่างเกมของพวกเรากันเลยนะครับ ซึ่งเกมที่กับผมจะทำนะครับก็คือ ยี่สิบ ม้วนจำจงดีของประเทศไทยนั่นเองครับ เพื่อที่ว่าคนที่เล่นเกมนี้นะครับ จะได้จดจำ ยี่สิบ ไม้ม้วนของไทยจนขึ้นใจนะครับ หลังจากนี้เราจะขอเร่งความเร็วสักเล็กน้อยนะครับ ท่านผู้ชม
ค่ะหลังจากที่เรานะคะลำบากกับการวาดเขียน การวงกลม การกะระยะอะไรต่างๆ การตัดกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้แผ่นกระดานกันมาแล้วค่ะทุกคน ใช่ค่ะ เกมที่เราจะทำก็คือ ยี่สิบ ม้วนจำจงดี เป็นคำที่พวกเราเด็กไทยทุกๆคนนะคะ ต้องได้ท่องจำกันมาตั้งแต่เด็กๆ เพื่อที่จะจำไม้ม้วนในภาษาไทยทั้งหมด ยี่สิบ คำค่ะ จึงเกิดคิดเกมขึ้นมาคือ ยี่สิบ ม้วนจำจงดีค่ะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็ได้ฝามาแล้วค่ะ ฝาที่พ่นสเปรย์เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะเริ่มทำการเขียนลงไปค่ะ
ต่อไปนะครับเราจะเริ่มเขียนฝากันแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเขียนแค่ฝาละคำเท่านั้นครับ เช่นคำว่าผู้ใหญ่นะครับ เราก็จะเขียนสองฝานะครับ แบ่งเป็นผู้และใหญ่นั่นเองครับ เย้ ฝาเขียนเสร็จกันแล้วนะครับทุกคน และนี่ก็คือผลงานของพวกเราเองครับ ยี่สิบ ม้วนจำจงดี เป็นไงครับทุกคนน่าเล่นกันไหม แต่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมกันนะ ด้านหลังฝาถึงมีภาษาเหนืออยู่ด้วย ซึ่งกับผมคิดว่าเล่นเกมเดียวอาจจะเบื่อ เพราะงั้นอีกหน้าจึงให้เรียนภาษาเหนือนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เกมจากวัสดุเหลือใช้ของพวกเรา ถ้าทุกคนคิดว่าสนใจนะคะ สามารถทำตามได้ในคลิปเลยค่ะ อีกทั้งนะคะยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำไม้ม้วนในภาษาไทยด้วยค่ะ แล้วก็ว่างๆนะคะ ถ้าแบบปวดหัวอะไรพวกนี้ ทุกคนนะคะสามารถพลิกกลับหลังแล้วก็ไปเล่นเกมภาษาเหนือได้ค่ะ ส่วนถ้าใครจะเอาไปทำนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้ตลอดค่ะ แต่วัตถุดิบก็ยังเหมือนเดิม ส่วนเกมสองแผ่นนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่ทุกคนต้องการเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ